ทุกคนมีเพลงด้วยนะคาเฟ่เดอซีทะเลสาบสงขลาภูเขาพระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคน จะจองเต็มเลยค่ะต้องรีบถ่ายเพราะว่าเมมเอ่อแบตเครื่องนี้จะหมดแล้วทุกคนจ๋าไอ้เครื่องนี้ยังรอดนะฮะ อาหารอร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างต้องรีบบันทึกเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเมมมันจะตัดนะฮะทุกคนเพราะว่า แบตมันเต็มไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมาเรื่องของเรื่องไม่นึกว่ามันจะหมดไว นี่ฮะทุกคน คือร้านนี้ยิ่งเย็นๆอ่ะคนจะเยอะแล้วยิ่งแบบมันสองสามทุ่มเดี๋ยวคนจะยิ่งเยอะฉะนั้นเราก็ต้องรีบ สำรองแบตเอาไว้ก็ไม่ได้ เอา power bank มาแต่ลืมเอาตัวสาย S อะไรนะเขาเรียก ยู เอส บี มามันก็เลยเสียบรูกันไม่ได้ไงทุกคนนี่ฮะยามค่ำคืนสงขลาจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ถนนหนทางอาจจะดูเหมือนสงบใช่ไหมแต่ขอโทษร้านอาหารนะฮะเรื่องท้องนี่สำคัญมากนะฮะปากท้องต้องอร่อยต้องแซ่บคาเฟ่เดอซีค่ะเปิดทุกวันนะฮะเจ็ดโมงครัวปิดทุ่มเอ่อครัวปิดสามทุ่มทุกคนจ๋า ไปไปแซ่บต่อกันมีดนตรีเบาๆอยู่ริมทะเลสาบนะฮะร้านนี้นะครับทุกคน นี่ฮะ นี่เขาจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าด้วยนะฮะทุกคนมีส้งมีเสื้อ มีของที่ระลึกงานศิลป์ทุกคนน่ารักมากนะฮะอยากให้ทุกคนหัวใจศิลปะและหัวใจที่แบบจะมาเสพคาเฟ่ที่แบบคุณภาพมาที่นี่ไม่ผิดหวังวิวหลักล้านทุกคนแล้วก็เดินมาจากโรงแรมสงขลาแต่แรกก็ใกล้มากเลยนะประมาณประมาณไม่กี่ร้อยเมตรค่ะทุกคนดูซีวิวสวยมากนะฮะ วิวสวยมากๆเลยทุกคน นี่ฮะทุกคนจะต้องจองนะฮะด้านนอกด้านนอกเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยต้องจองล่วงหน้านะครับทุกคนดูไฟสวยนะทะเลสาบนะนี่นะฮะนึกถึงว่าถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยโอ้โหซื้อไม่ได้นะฮะทุกคนวิวแบบนี้นะฮะ แต่อร่อยมากทุกคนอยากจะอวดปลาหมึกไข่ทุกคนดูสิ อ้ายปลาหมึกไข่ อันนี้เป็นปลากระพงแล้วก็ราดด้วยยำประมาณนี้แล้วก็นี่เป็น ซีฟู้ดทอดค่ะทุกคนน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยหอมมากอุ้ยมีน้ำด้วยทุกคนจากที่นี่เขาจะมีน้ำเองนะทุกคน มีน้ำขวดน่ารักมากคาเฟ่เดอซีทุกคนถนนนครนอกนะฮะ ทุกคนแต่ส้มตำอร่อยมากขอบอกนี่ขนาด ตั้งเอาไว้เป็นชั่วโมงนะยังอร่อยเลยทุกคนเพราะมัวแต่ถ่ายมัวแต่ลบเมมลบคลิปแล้วมีปัญหากับสองช่องตลอดเดี๋ยวกดผิดกดถูกด้วยความที่ว่าพอเราเจออะไรดีๆเราอาจจะแบบไปกด แทนที่จะกดหยุดนึกออกไหมฮะกลับไปกด ตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คลิปเนี่ยสั้นบ้างยาวบ้างเนี่ยฮะสดๆกันเลยทุกคนสมูทตี้เขาอร่อยเข้มข้นมากค่ะทุกคนจ้ะ เลิศนะทุกคนอาหารอร่อยมากค่ะแล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะมีอาหารเช้าด้วยทุกคน คือดินเนอร์หรือจะไปกินอาหารเช้าที่ริมทะเลสาบนึกถึงเวลาเราไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ที่แม้แต่ที่นิวซีแลนด์ก็จะดินเนอร์ breakfast กันริมทะเลสาบสวยมากแต่ของเรามีทะเลสาบสงขลาเราจะไปกลัวอะไรถูกไหมฮะทุกคน เลิศมากนะฮะ นี่ว่าจะไลฟ์สดนะให้คนรู้ว่าเราอยู่ที่คาเฟ่เดอซีแต่แบตมันจะหมดแล้วอะเครื่องนี้ไลฟ์สดได้เพราะมีไลน์เอ่อมี TikTok ไงฮะแต่ไอ้เครื่องนี้ไม่มี TikTok นะฮะก็เลยไลฟ์สดไม่ได้มันจะตัดแล้วด้วยเนี่ยทำยังไงดีทุกคนพลาดอย่างแรงแต่ไม่เป็นไรล่ะเราเราถ่ายไว้เต็มที่อยู่เหมือนกันนะฮะตอนที่เริ่มมานั่ง ชิลๆนะฮะก่อนที่คนจะมาเยอะขนาดนี้ทุกคนจ๋าแล้วคนก็ออกไปหลายชุดแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ฮะริมทะเลสาบทุกคน สงขลาเลคนะฮะเมืองใหญ่สองทะเล นะฮะเสน่ห์สะพานป่าเกาะยงเกาะยอนะทุกคนโอ้ยมันจะเตือนว่าเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน มันขึ้นแล้วฮะ นะฮะ ชีวิตนะฮะในการที่จะเอาของสิ่งดีๆมาฝากให้ชาวโลกแล้วก็เพื่อนๆในช่องนี้ที่เป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยบางทีมันก็มีอุปสรรคก็ต้องอย่าถือสานะฮะเพราะช่องนี้เป็นช่องที่หาสิ่งดีๆจริงๆนะฮะกว่าจะได้มาก็ภูมิใจฮะมีโฆษณาเข้าฝากแชร์ฝากเข้ามาดูฝากติดตามไปเที่ยวที่ไหนมาเที่ยวสงขลามานอนที่สงขลาแต่แรกมาทานที่คาเฟ่เดอซีไปสมิหลาทางไหนเลี้ยวขวาออกจากโรงแรมไปกิโลนึงเดินสบายๆไปวัดกลางนะฮะไปวัดสะเกตสวยนะวัดสะเกตทุกคน แล้วก็ ไปเขาตังกวนก็ได้นะฮะก็ไม่ได้ไกลแต่ระวังลิงหน่อยนะฮะลิงมันจะสนทุกคนเนี่ยอร่อยมากทุกคนเขามีเทคนิคในการทอดยังไงอะทำไมมันเหมือนกับแบบว่า อร่อยไปถึงเนื้อในทุกคนเนี่ยค่ะ กินกับยำมะม่วงนะฮะทุกคนเข้ากันได้ดียิ่งนัก อืม เนี่ยบรรยากาศเนาะเป็นเหมือนศิลปะในการใช้ชีวิตศิลปะในการทานอาหารนะฮะมีศิลปะไปประดับที่บ้านได้เลยทุกคนมาที่นี่เป็นเหมือนเป็น art gallery นะฮะทุกคนจ๋านี่คือถนนนครนอกนะฮะ ถนนนครนอกทุกคนฉันชอบบรรยากาศทุกอย่างสิ่งที่เป็นสงขลาเห็นไหม อันนี้เหมือนเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าแต่เราเดินไปตรงนี้เราจะไปกรมหลวงชุมพรไปศาลสักการะกรมหลวงชุมพรนะฮะประมาณสองกิโลสามกิโลเองแล้วก็ไปหาดสมิลงสมิลาได้เกาะหนูเกาะแมวจะคือมันเป็นมนต์ขลังนะฮะคิดถึงนะเวลาเราไปไปที่ไหนแล้วเราจะเจออะไรแบบนี้ นะฮะ จะคิดถึงสิ่งดีๆ แต่เราก็จะมีคลิปนี้แหละ เป็นตัวที่เรียกว่าให้เราได้หายคิดถึงเวลาเปิดเข้ามาดูภูมิใจแล้วก็มาลุ้นกัน อาจจะมีโฆษณาเข้าในคลิปของคาเฟ่เดอซีก็ได้นะทุกคนอ่าที่ผ่านๆมาขนาดขายถ่ายชามเย็นตาโฟหนึ่งถ้วยของร้านโกหลิวที่จังหวัดตรังอ่ะยังมีโฆษณาเข้า ยี่สิบ ตัวทุกคนเชื่อไหมไม่น่าเชื่อเนาะยี่สิบ ตัวเฉพาะถ่ายชามก๋วยเตี๋ยวนะฮะฉะนั้นบางทีมันเอาแน่ไม่ได้เราลงคลิปไปบอกต่อสิ่งดีๆอาจจะมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะแต่บางทีเราเอามา rerun ใหม่ repost ใหม่คาเฟ่เดอซีอยู่ตรงถนนนครนอกทุกคน เดินตรงเนี้ยไปอีกนิดนึงก็เลี้ยวไปทางถนนเพชรคีรีอะฮะก็จะเป็นนครนอกแล้วตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นสงขลาแต่แรกเป็นชื่อโรงแรมน่ารักนะฮะก็คือเป็นเอ่อ Antique Hotel ทุกคนอยากให้ทุกคนมาพักที่นั่นแล้วเดินมาตรงนี้จะได้ไม่หลงไง แหมกลัวอย่างเดียวจะหลงรักนะสิทุกคนจ้านี่เป็น Art Exhibition ด้วยทุกคน นะฮะนี่ นี่ฮะ นะฮะทุกคนบรรยากาศกันเองมากๆ ช่วงไหน peak ลูกยิ่งตอนเช้าๆลูกค้าเข้ามาเยอะไหมเขาตื่นกันไหวไหมเจ็ดแปดโมงเขาบางทีเขามาสายไปทีเดียวหรือว่าเช้าเขายังมา
เช้ายังมาค่ะ
เพราะอาหารเช้าเนาะเขาบางทีเขาต้องไป
ใช่ใช่
hang around ไปนู่นไปนี่แล้วก็เข้าโรงแรมอะไรก็ว่าไปโอ้เหรอ
ก็ช่วงประมาณสิบโมงก็ ต่างชาติค่ะมาเลยอะไร
อืมอืม
แล้วก็ ลูกค้าก็เข้าเที่ยงเลย
เลิศ
ก็บ่ายนิดนึงแล้วก็เย็นเลยค่ะ
ทั้งวันเลย all day กันเลยนะฮะและที่สำคัญนี่ทำเลทองมากนี่พี่เดินมาจากสงขลาแต่แรกหนูรู้จักไหมโรงแรมอะโรงแรมน่ารักมากห้องแบบเตียงห้องเต้เตียงแบบเตียงแบบ
โรงแรมใช่ไหมคะ ใช่ใช่ค่ะมันดูเหมือน
อ๋อ
ของเก่าแล้ว
ข้างในอ่ะหนูต้องไปดูเตียงนอนเขาแบบว่าเตียงนอนฉันเหมือนแบบเป็นจักรพรรดิเลยอ่ะเตียงก็สวยเป็นไม้แบบโบราณที่สวยอ่ะแล้วก็รูปประดับกันบางทีหนูอยู่ตรงนี้หนูอาจจะไม่ได้ไปนอนเพราะบ้านอยู่ที่นี่ไงหนูต้องไปนอนที่เขานอนเขาเลิศมากแต่เขามีแค่ยี่สิบกว่าห้องเองนะ เออแล้วก็มีภาพประดับเก่าๆเกี่ยวกับความเป็นสงขลาน่ารักมากแล้วถึงแนะนำให้จากพักที่นั่นแล้วมาที่นี่ได้มันไม่หลงนะฮะ เดี๋ยวให้มันไม่หลงมันมาเดินจนมาทะเลนอกที่สำคัญวิวแบบ
มันเดินไม่ไกลด้วย
ไม่ไกลด้วยแล้วก็มาสงขลามันใจกลางเมืองใหญ่สองทะเลไปหาดใหญ่ก็ไม่ไกลใช่ไหมฮะเลิศมากทำเลทะเลสาบแบบนี้ยังกับอยู่นิวซีแลนด์ยังกับแบบนิวซีแลนด์สวิต Lake สงขลาโอเคพี่ไม่กวนแล้วลูกขอบคุณมากครับจ้ะชวนน้องเขาคุยกำลังทำงานอยู่ทุกคน เลิศมากเดี๋ยวมันจะตัดไงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า แบตมันจะหมดทุกคนฉันก็เลยรีบพูดนะฮะ
ดูซิว่าจะเหลือกี่คน
ขอแม้เธอรีบไปสักที ก็มีอาจจะ
แค่ทาง
รักฉัน
แล้ววันต่อไปพี่มาหาโบ
ขอแม้เธอได้มาเห็นกัน
เรา
เท่านั้นเธอคงจะยอม
เรา ทำไปทำมาเหลือ
ทุกคนคาเฟ่เดอ ดี อี อาร์ แล้วก็ S W E นะฮะ บางคนนึกว่า C ที่แปลว่าทะเลก็จะไปสะกดเป็น S E A นะฮะ แต่เป็นเดอ ซี เลยฮะทุกคนจ้ะขวดน้ำก็สวยๆทุกคนนะฮะ ของดีเมืองสงขลาทุกคนนึกถึงอะไรบ้างลองไปนึกเป็นการบ้าน สัตว์ประจำจังหวัดสงขลา ต้นไม้ประจำจังหวัดสงขลาคือดาวดาวสะเดาเทียมทุกคน แล้วก็คำขวัญประจำจังหวัดทุกคนจำได้แล้วใช่ไหมฮะ เกาะยอจากตรงนี้ก็ไม่ไกลนะพูดถึงนะฮะ ไปสะพานเปรมก็สวยเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของประเทศที่ข้ามทะเลสาบสงขลาไงฮะทุกคนนะฮะเมืองใหญ่สองทะเลเลิศมาก เดี๋ยวเราจะโพสต์คลิปนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวจะยาวไปนะจ๊ะ ไปเจอกันคลิปหน้าจากมัวแต่ถ่ายนะฮะ เดี๋ยวขอแซบต่อแล้วนะจ๊ะทุกคน เจอกันนะครับ